สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชาเกียร์นะครับเป็น ID จากทางบ้านนะครับน้องสันติสุขนะส่ง ID มาให้เปิดนะครับเพราะว่าอยากได้เกียร์เพิ่มเติมเหมือนจะเปิดไปแล้วนะวันนี้ให้มาเปิดกัน 3,800 รูบี้นะครับน่าจะไปถึงการันตี 7,000 นะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะออกเกียร์7ดาว8ดาวสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอดูกิวน้องสักนิดนึงนะครับ เวลอาจจะไม่เยอะแต่น้องเล่นอยู่นะดู ID นะครับเรียกได้ว่า ไม่มีกิวอยู่ด้วยครับ กิวผม ไม่ได้รับคนเพิ่มนะตอนนี้กลับขอไปนิดนึงเพราะว่ามีโควต้าคาไว้อยู่นะก็เลยยังไม่ได้รับคนเพิ่มนะครับก็ควรจะไปหากิวอยู่นะครับนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะผมเคยเปิดให้นะครับแล้วได้ เกียร์จำไม่ได้แล้วว่าไปเปิดตอนไหนได้อะไรไปบ้างจำได้แล้ว นะครับรอบที่แล้วเปิดได้เบสบอลธงโตมันเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่องกลาง เปิดไม่ได้เลยนะครับ นะครับช่องสุดท้ายได้ไปนะครับจำได้ว่าเคยเปิดให้น้องสันติสุขนะก็เลยส่งID มาให้เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับก็อยากได้เกียร์นะเดี๋ยวเราดูกันว่าวันนี้จะเปิดเกียร์ได้สักเท่าไหร่เหมือนเดิมครับเวลาผมเปิดก็จะเน้นๆอยู่เหมือนกันนะช่วงเวลาการเปิดนะครับเข้าเกมเป็นตัวอะไร ร่างอะไรนะครับส่วนเกียร์นะผมส่วนใหญ่จะเข้ามาเป็น แจ็ค9ดาวนะครับนะครับส่วนเวลาก็อาจดึกๆนะครับโอเคนะครับตอนนี้ใครนะที่ต้องการซื้อขาย ID เกม Line Ranger นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับ Taro Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับคลิปเมื่อเช้าเนี่ยพูดถึงเรื่องของ Line Play ปิดตัวและเกม Line Ranger อะไรยังไงช่วงนี้คนกลับมาเล่นกันเยอะมากนะแบบไม่มี ID เนี่ยแนะนำเลยนะครับไปดูเพจ Taro Ranger นะครับส่วนคนที่แบบ ถึงเวลาช่วงพักและไม่ไหวแล้วนะครับอยากจะส่งต่อ ID นะอยากจะขาย ID นะครับที่เชื่อมไลน์เรียบร้อยนะครับต้องราคาร้อนด้วยนะเพราะว่าพ่อค้าเนี่ยเวลาเขารับซื้อเนี่ยก็ไม่ได้รับแพงหรอกเอาตรงนะเพราะว่ารับแพงไปก็เสี่ยงสูงนะครับทำราคาขึ้นไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องซื้อราคา safe ๆหน่อยเพื่อที่จะรับไวปล่อยไวอันนี้เป็นระบบวงการอยู่แล้วน่าจะเข้าใจกันดีนะฉะนั้นเนี่ยใครมี ID ร้อนๆครับเป็น ID สะอาดนะแกะกล่องใช้งานได้เลยนะซึ่งเจ้านี้ Taro Ranger เนี่ย ID เขาจะเน้นสะอาดแล้วก็แกะกล่องใช้งานได้เลยใครสนใจนะจะซื้อจะขายนะไปดูที่เพจ Taro Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับอยากได้โคลาโบเก่าที่ยังโหดนะครับจากมืดตึงๆเกียร์โดนแน่นอนนะไปจัดกันได้เลยนะครับ เปิดเกียร์กันครับ19รอบ 3,800 รูบี้น่าจะมีเปิดมาบ้างแล้ว เกียร์เปิดไปทั้งหมด16 ครั้งวันนี้เปิดอีก19เป็น35นะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดตู้การันตีแค่25นะส่วน35เดี๋ยวให้น้องเขาไปเลือกเอานะครับว่า จะได้ เกียร์ชิ้นไหนกันนะครับ อ่ะตู้เพิ่ม rate นะRanger คู่เทพยังอยู่นะครับเกียร์ก็ตามนี้อ่ะมาลุ้นกันครับ ก็หลักๆนะน่าจะต้องการช่องกลางเมื่อวานผมก็เปิดของตัวเองไปก็ได้นะ โชคดีอยู่กันนะครับคือปกติเปิดให้ตัวเองนี่ไม่เคยจะได้เลยเปิดให้คนอื่นนี่จริงๆผมโอเคนะเปิดให้คนอื่นเอานี่มาชิ้นแรกเลย จบเลยดีวะเนี่ย ปิดคลิปแล้วเปล่าเดี๋ยว อันเนี้ยเมื่อกี้เห็นตัวมีธาตุไฟเห็นมีทาเคมิจิใช่ไหม เหมือนน้องจะชอบรอบ โตเกียวรีเวนเจอร์พอสมควรนะเมื่อกี้เห็นตัว Ranger มีเยอะเลยครับโอ้นี่มาชิ้นแรกเลยนะ ไม่ได้เพิ่ม rate ด้วยนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยตู้เพิ่ม rate ชิ้นนี้แล้วมันจะต้องออกเป็นชิ้นนี้ มันก็จะมี rate ชิ้นอื่นๆเนี่ยกระจายอยู่ด้วยคล้ายๆกับตู้ปกตินั่นแหละตู้ปกติคนถามเยอะมากว่าทำไมไม่เปิดตู้นี้ผมเปิดแล้วได้ไม่เหมือนกันทุกคนนะนะครับเราจะไม่ใช้มาตรฐานของตัวเองเนี่ยไปตัดสินกับ ID อื่นนะครับอย่างเช่นแบบสูตรที่เขาบอกว่า ID เลขล้วนนู่นนี่นั่นนะอะไรประมาณนี้ครับมันก็แล้วแต่ความเชื่อบางคนเชื่อว่าดีก็ดีนะเราก็ไม่ได้ไปขัดขวางความคิดนะครับเหมือนกันครับตู้ไม่เพิ่ม rate เนี่ยผมเปิดไม่เคยได้เลยเล่นตั้งแต่เกมเปิดเนี่ย ใช้คำว่ามันต้องเปิดได้บ้างแหละนะครับบางทีมันต้องทำคลิปบ้างหรือว่าไปทำอะไรตอนที่มันยังไม่ได้เพิ่ม rate นะครับคือตู้อ่ะมันจะเพิ่ม rate แบบพื้นฐานอ่ะใช้คำนี้คือเกมอ่ะเขาต้องใช้คำโปรยแบบที่ดึงดูดอยู่แล้วเพิ่มโอกาสเกียร์นู่นนี่นั่นแต่จริงๆเนี่ย rate มันก็จะเป็น rate ปกตินั่นแหละแล้วก็กระจายกระจายกันไปบางคนมองว่าไอ้ตู้แบบนั้นเนี่ยน่าเปิดเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยมันโอ้โห ขอ ID ได้ไหม ขอ ID ได้ไหมดวงดีสุดๆนะครับน้องได้ทงโตมันไปพึบเลยอันนี้คือเขาแบบว่าโอ้โหขอเลยเอามาให้TKrangers เปิดเหมือนน้องจะส่งให้ผมเปิดตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วล่ะแต่ว่า ไม่ว่างครับผมคิวคลิปค่อนข้างจะเยอะมากอันนี้พอดีมีคิวคลิปนะโอ้ได้ไปแล้ว2ชิ้น โอ้โหมหาดวงจริงอันนี้เพิ่ม rate โอเคนะครับ แต่ไอ้เมื่อกี้โล่หิงสานะอย่างที่บอกครับว่ามันก็ออกได้ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ออกแค่แบบว่าไอ้ตู้นั้นๆเนี่ย rate มันคือ rate มันคือแบบ ปกติอะนอก rate ใช้คำว่านอก rate แล้วแบบมันได้นะครับ โอ้โหอ่ะขออ่ะท้องกลางนั่นแหละอ่ะดูเหมือนน้องอยากจะได้เกียร์ช่องกลางนะเนี่ยแบบนี้เปิดได้ผมดีใจนะไม่มีอิจฉาด้วยครับนิดนิด <laughs> นิดนิดเปิดของตัวเองไม่เคยจะได้เลยเล่นก็นานครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่า เราเล่นเป็นแบบสายฟรีเนี่ยมันก็ใช้คำว่าแบบ ได้เปิด ตามที่มี ได้เปิดตามดวงของผมเนี่ยเวลาเปิดผมจะใช้ประมาณนี้ว่าถ้าสมมติ Ranger แน่นอน Ranger เราจะใช้ตั๋วกาชาเปิดกันนะครับสำหรับสายฟรีนะถ้าเปิดได้ไวโอ้โหโคตรโชคดีเลย ruby เหลือนี่กับวาวุ่นแล้วว่าจะเปิดเกียร์ดีไหมหรือจะเปิดกบแต่พื้นฐานเนี่ยผมจะดูก่อนถ้าแบบโอ้โหมันออกยากจริงๆแล้วเกียร์เราอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอย่างสมมติเป็น ID ใหม่ๆเนี่ยผมจะอยากให้ได้โดนแน่นอนโอ้โหมาครับโดนแน่นอนพูดปุ๊บมาปั๊บ เดี๋ยวนะ เข้าเกมครับเป็นแจ็ค9ดาวครับเอาเวลาเปิดก็เวลาเดิมส่วนใหญ่ผมจะเปิดเนี่ยประมาณเนี้ย ตีหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้สูตรไม่ได้หมายความว่าทำแล้วจะได้ทุกคนนะผมจะบอกตลอดนะครับว่าเฮ้ยไม่ได้หมายความว่าจะทำได้ทุกคนนะ นะครับมันก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงเพราะผมเปิดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้แต่เรื่องของ คือเอาจริงๆนะเกมเนี้ยมันตั้งแต่เกมเปิดแล้วอะมีทริคดีกว่าเปิดสุ่ม4สุ่ม5นะครับบางคนเปิดสุ่ม4สุ่ม5โชคดีถือว่าโชคดีไปนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้ถ้าเกิดเราเปิดสุ่ม4สุ่ม5นะครับเราก็จะได้ Ranger ได้เกียร์สุ่ม4สุ่ม5เหมือนกัน นะครับยากนะ คือมันอาจจะต้องหาดูแลคือเชื่อไหมล่ะว่าขนาด ทีมงานเนี่ยเขายังแบบมีช่วงเวลาของเขาเลยที่เคยบอกไปนะบางทีคือตี 5ตื่นมาทำงานเอาละนั่งขี้ละเอากระชาไปเปิดในห้องน้ำนะมันก็เทคนิคใครเทคนิคมันอันนี้โอ้โหมองข้ามนะเกียร์กบ7ดาวไม่สนแล้วครับ เดี๋ยวนี้นะยุคนี้มันไปไกลแล้วครับ ส่วนคนที่แบบไปได้ไม่ไกลไม่ต้องซีเรียสไอดีผมไปดูคลิปทำล่าสุดให้ดูไปแล้วว่าเฮ้ยไอดีของผมที่มันยังเปิดไม่ได้เกียร์โดนแน่นอนเลยนะครับก็มี เกียร์ยังเป็นเกียร์แบบคริสต์มาสเนี้ยรวมหมดเกียร์แจกยังมีอยู่เลยแต่ว่าเราจะเน้นหา Ranger กันเอา Ranger ตัวดีๆโหดๆนะครับขยันสะสมกบนะขยันเล่นรู้วิธีการหารู้วิธีการสะสมนะครับโหมันออกเยอะเหมือนกันเนี่ยแต่เป็น6ดาวนะ รู้วิธีการเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนึงเปิดได้เนี่ยก็ นะครับ Ranger เอา max ก่อน Ranger ตัวดีๆ max ให้มันเหนือกว่าทีมชาวบ้านเขาว่าเราจะอยู่ในลีกที่แบบเฮ้ยเขาไม่ค่อยเปิดกันได้หรอกพอเราเปิดได้ปุ๊บแล้วเราปั้น max เนี่ยโอ้โหดูดิอันนี้อิจฉาแล้วนะอันนี้เอาตรงๆไม่ดีใจแล้วอิจฉาแล้วนะ นะครับอาจจะน้องได้โดนแน่นอนไปเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ ธงโตมันเป็นของไม้ด้วยอันนี้ก็ขวานก็เป็นไม้อยู่กันนะ แต่ไม่เป็นไรครับเนี่ยแบบนี้น้องเขาจะได้มีกำลังใจ ครับในการที่จะ เล่นต่อนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกช่องผมในระดับที่ได้เสื้อด้วยนะอันนี้ยินดีด้วยครับเสื้อกำลังสั่งอยู่นะครับอันนี้ถือว่าแจ้งข่าวสารนะเสื้อกำลังสั่งอยู่เดี๋ยวพอเสื้อได้แล้วนะครับน่าจะไม่เกิน เดี๋ยวดูก่อนผมจำไม่ได้แล้วน่าจะอยู่อีกประมาณ1สัปดาห์นิดๆนะครับเดี๋ยวพอได้ครบแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเริ่มทยอยแจกแล้วนะสำหรับสมาชิกที่ในระดับที่ได้ชุดแน่นอนได้เสื้อ เสื้อช่องผมนะกิจกรรม6ปีนะมาส่วนที่เหลือเนี่ยคนที่ เป็นสมาชิกแต่ระดับยังไม่ถึงก็จะมีกิจกรรมต่างหากสำหรับคนที่เป็นสมาชิกแต่ไม่ถึงก็จะมีแค่กลุ่มสมาชิกเท่านั้นที่ มีไม่กี่คนน่ะโอกาสลุ้นได้เสื้อก็จะมีเยอะมากขึ้นนะครับ นะก็จะมีกี่ตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับส่วนที่ไม่ใช่สมาชิกช่องเลยก็มีเหมือนกันอย่างที่บอกว่าทุกคนนะครับที่ติดตามดูช่องติดตามข่าวสารนะถือว่ามีบุญคุณท่วมหัวต่อช่อง TKrangers ทุกคนนะ ไม่มีแบ่งแยกครับแต่ว่าอย่างของสมาชิกช่องในระดับที่ได้เนี่ยคือเขาแบบติดตามกันยาวนานจริงๆอ่ะแล้วก็แบบไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยเราก็มองว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่ควรจะต้องแจก นะครับเพราะว่านานแล้วว่า6อ๋อไม่ใช่ดิระบบสมาชิกมันเพิ่งมาเมื่อประมาณสัก3ปีนะครับแล้วก็มีสมาชิกที่แบบว่าเป็น3ปีขึ้นไปอ่ะแบบเนี้ยต้องให้บ้างแหละนะ ของรางวัลก็คือเล็กๆน้อยๆครับเป็นเสื้อนะครับก็น่าจะเห็นกันแล้วครับ แต่ก็ถือว่าแบบ ตอบแทนแล้วกันนะอย่างที่เขาให้เรามาเยอะแล้วครับเราก็ให้ต่อๆกันไปนะครับ มาถึงตอนนี้ก็กราบขอบคุณนะ คนที่แบบยังดูยังติดตามอยู่นะครับข้อมูลผิดพลาดหรือแบบว่าพูดไม่ถูกใจตอบไม่ถูกใจใครไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าบางคนคือแบบเหมือนกับเราไปถามอะไรกับใครสักคนหนึ่งแล้วบางทีเขาอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ไปเจออะไรมาก็ไม่รู้อย่างนี้นะมันก็ต้องมีบ้างของผมก็ต้องยอมรับว่าก็มีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอคำถามเดิมๆอ่ะซ้ำกันแบบ 40-50 คนแล้วแบบ แม่งอยู่ในคลิปว่ะ มันไม่รู้จะพูดไงพอเราบอกว่า ดูคลิปสักนิดครับ เอาไปด่าก็มีนะ ว่าแบบว่าเฮ้ยคลิปมีตั้งเยอะใครจะไปดูท่านนู่นนี่นั่นแต่เราอ่ะพูดข้อมูลเอาไว้ในคลิปโอเคแหละคลิปมันอาจจะยาวนู่นนี่นั่นเราอาจจะแบบไม่ได้จัดเป็นกลุ่มว่าเฮ้ยข้อมูลตรงนี้อยู่เวลาเท่านี้อันนี้กล่าวขอไปเดี๋ยวในอนาคตพัฒนากันอีกทีนึงจะได้รู้ข้อมูลกันนะครับว่าข้อมูลตรงนี้มันอยู่ตรงจุดนี้อยู่ตรงจุดนั้นนะครับคือส่วนใหญ่ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะนะครับใครดูไม่จบก็จะได้ข้อมูลได้ไม่ครบแต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่แบบว่าเร่งด่วนฉับพลันมีบั๊กนู่นนี่นั่นเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดตั้งแต่ต้นคลิป นะครับนอกจากโปรโมทนะก็จะแบบว่ามีพูดตั้งแต่ต้นคลิปอาจจะได้ข้อมูลกันไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะให้ทุกคนแบบได้ข้อมูล ตรงกันครับเหมือนกันพร้อมๆกันนะครับอ่ะเปิดกัน โอเคอ่ะ25รอบพอดีไม่อยากจะเชื่อเลย อ่ะระดับนี้ผมจำได้มันต้องกระโดด5ทีครับก็จะได้ ได้ลุ้น <laughs> ได้ลุ้นอ่ะดูกันว่าจะ7หรือ8ดาวครับ โอเคขอ8ดาวช่องกลางมานะครับอันนี้สุ่มเฉพาะเกียร์โคโรโบเท่านั้นนะหลายคนงงว่ามีโดนาดด้วยเหรอไม่มีครับ ก็โอเคนะไม่ออก6ดาวผมมองว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับอ่ะ3รอบสุดท้ายใช่ไหม ขอดูนิดนึงครับ โอเคเกียร์3รอบสุดท้ายเปิดไป32แล้ว อ่ะ3รอบสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายให้น้องไปเลือกเกานะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ได้อะไรมาบ้างครับ โอ้นี้ถือว่าได้เยอะนะซึ่งผมต้องบอกก่อน ว่าใครเปิดเกียร์ไปเท่าไหร่ก็ตามแล้วบอกว่าพี่แบบนี้คือดีไหมแบบนั้นคือโดนไหมแบบนี้คือคุ้มไหมเอาตามความรู้สึกตัวเองว่าพอใจหรือยังผมมองว่ามันไม่มีอะไรเป็นมาตรฐาน ของผมเนี่ยคือเราเทียบจากคนที่เขาแบบเกลือจนน่าเกลียดอ่ะก็คือเปิด 7,000 รูบี้นะครับการันตี1 3,000 อันนี้ขอผู้พัฒนาไปปีกว่า2ปีแล้วไม่รู้ว่าเขายังไงนะก็คืออยากจะให้6ดาวเนี่ยมันไม่มี <laughs> มันไม่มีได้ไหมหรือนะครับไม่มีในระดับ 5,000 รูบี้ใน 3,000 รูบี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาก็ยังทำเกียร์6ดาวอยู่นะ6ดาวก็ยังถือว่าเป็น rare อยู่เพราะว่ามันเป็นรอบ collabo เราก็เถียงเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็ตั้งใจทำ6คือ6ดาวมันยังมีอยู่ไงมันก็ถือว่าเป็น rare ของเขามันก็เลยให้มาอยู่ในการันตี 3,000 นะครับแต่ตรงการันตี 5,000 เนี่ยก็ขอไปแล้วว่า เป็น7ดาวได้ไหม จะได้แบบสร้างแรงบันดาลใจให้คนเขาได้เปิดกาชากันถึง 5,000 รูบี้ โคตรเยอะนะเอาจริงนะสายฟรีนี่ต้องแบบเป็นสายฟรีที่เก็บนานอดทนซึ่งผมทำไม่ได้แน่ๆเรามีปุ๊บเราเปิดปั๊บนะครับสุ่มๆไปเดี๋ยวบทจะได้มันได้เองนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็ขอกันไปนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเขาไปได้คือด้วยความที่ว่าการันตี 5,000 มันก็มี6ดาวอยู่ไง นะครับแม้ว่า rate จะปรับต่ำลงไปแล้วนะครับแต่บางคนเขายังได้6ดาว6ดาวอยู่แล้วไม่ได้เลือกจาก 7,000 รูบี้ชิ้นเดียวเท่านั้นลองคิดดูผมมาเจ้าตรงนั้นนะเป็นตัวอย่างแล้วถ้าเกิดเปิดได้ดีก็ถือว่าดีละ อ่ะโอเคคลิปนี้ถือว่า โชคดีนะน้องนี่ตอนนั้นผมเปิดได้เนี่ยไม้เบสบอลธงโตมันนะครับก็โดนแน่นอนอันนี้ไม่โดนแน่นอนเป็นโดนแน่นอน3ชิ้นแต่ว่ามันเป็นไม้หมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าโอ้โห3ชิ้นนะ นะครับโอเคอันนี้ดีนะพลังโจมตีรวมออก skill เบิ้ลครับแล้วก็โดนแน่นอนครับเป็นเกียร์ของธาตุไม้ซึ่งพอมีเยอะแบบนี้ไปใส่กับตัวอื่นก็ได้นี่แล้วก็ได้ช่องกลางมา2อันอันนี้ผมมองว่าโอ้โคตรโชคดีครับอาจจะได้เกียร์ กบ7อยากได้กบ8มากกว่านะครับ ฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะเดี๋ยวขอดูทีมนิดนึงครับ คือน้องเขาก็เล่นจริงจังอยู่แหละเพียงแต่ว่าตัว Ranger นะครับอาจจะแบบหยุดพักการเล่นนะพอเห็น collabo ที่ชอบนะอย่างรอบนี้เขาเปิดได้แล้ว ได้ทั้งบุดด้าได้ทั้งแจ็คนะครับอาเกียอามันจิโร่ โดนแน่นอน ทาเกมิจิเนี่ยแบบนี้นำขวานไปใช้ได้เลย นะครับชอบดาเคนดาเคนโอเค แจ็คมีกงมีเกียร์แล้วไม่มี Ranger เลย ขยันเปิด Ranger บ้างนะอันเดียแบบนี้นำไปใช้ได้โดนแน่นอนโหมีอยู่แล้ว เอาใจช่วยนะปั้นทากาขึ้นโอ้โหก็โดนแน่นอนอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยดวงมันดีอยู่แล้วเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยเอามาเปิดยังเติมหมดเลยนะครับเอาใจช่วยครับสู้ๆครับ นะครับ ซีโร่ฟูคุของผม ID หลักครบแล้วแต่ยังไม่ได้สลับร่างนะเพิ่งครบไปเมื่อ2วันนะครับใครเปิดกาชาหรือทำอะไรขอให้โชคดีนะครับอันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะน้องสันติสุขนะครับก็เอา ID มาให้เปิดเพราะว่าเคยเปิดตอนแรกโชคดีน้องเลยบอกว่าขอมาพึ่งดวงอีกรอบหนึ่งแล้วก็โชคดีนะผมว่างพอดีก็เลยได้เปิดนะครับก็ยินดีด้วยนะปิดดีครับรูบี้อาจจะรอช้านิดนึงไหมหลังๆ reset ลีกนี่ค่อนข้างจะนานนิดนึงใครรอนะขอให้เปิดได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับนะขอให้โชคดีแบบนี้ผมมองว่าอันนี้คือโชคโคตรโชคดีเลยนะได้เกียร์7ดาว8ดาวตึงๆเลยคือถ้าเกิดเป็นคนที่แบบไม่มีเกียร์เลยเรามาได้แบบนี้โหมีน้ำตาซึมอยู่แล้วนะ ได้สัมผัสเกียร์โดนแน่นอนครับอันนี้เขามีอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวพัฒนาในเรื่องของ Ranger กันไปนะครับทิ้งท้ายกันด้วยนะร้านซื้อขายดีเกม Ranger นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger ครับใครมาแบบไม่มี ID เล่นและ ID เก่าไปนะครับหรือมาเล่นใหม่ๆเลยอยากจะได้ ID งามๆไปนะครับก็แนะนำเพจนี้นะครับ ID โคโรโบตัวเก่าเปิดไม่ได้แล้วแต่ยังโหดยังใช้ได้งานได้ดีทุกโหมดครับแสงมืดตึงๆเกียร์โดนแน่นอนยุคนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะก็แนะนำไปที่เพจทาโร่ Ranger ส่วนใครอยากขาย ID นะครับ ID เชื่อมไลน์นะครับแล้วก็ราคาร้อนนะก็อย่างที่บอกว่าเขาต้องไปขายทำกำไรปล่อยเข้าปล่อยออกอย่างรวดเร็วนะครับร้านค้าก็จะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะหรือแบบไม่ไหวแล้วไม่อยากเล่นแล้วก็ ไป ปล่อย ID กันได้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในวันปิดลีก PVP นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ